สเปรย์ดรายของภู่หลาน มีคนถามมาว่าใช้กับคนท้องได้ไหมเด็กใช้ได้ไหมแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ชอบน้ำหอมเนี่ยค่ะได้ใช้ได้หรือเปล่าก็สเปรย์ตัวนี้นะคะอยากจะบอกก่อนนะคะมันสกัดจากสมุนไพรนะคะจุดประสงค์หลักของเราคือเน้นความอ่อนโยนเป็นหลักนะคะดังนั้นเนี่ยเด็กผู้ใหญ่นะคะคนท้องให้นมบุตรใช้ได้นะคะทดลองมาแล้วด้วยตัวเองตอนที่ท้องก็ใช้อยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเรารู้ส่วนผสมหรือการสกัดนะคะ ส่วนผสมหลักของเขานะคะยุจะสกัดจากสมุนไพรนะคะได้แก่ตัวใบหม่อนนะคะใบบัวบกตัวบอระเพ็ดแล้วก็ตัวขมิ้นชันนะคะใส่เกลือเข้าไปนิดนึงนะคะเพื่อฆ่าเชื้อเนาะเป็นสูตรที่ทำให้รักแร้แห้งแล้วก็ฆ่าเชื้อพวกกลิ่นเต่าพวกฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะคะของเสียที่มันอุดตันใต้ผิวหนังนะคะให้มันขับหรือว่าระบายออกนะคะฆ่าเชื้อโรคเป็นหลักส่วนของกลิ่นเนี่ยตัวนี้นะคะจริงๆแล้วมันจะออกกลิ่นแบบทางสมุนไพรนะคะเป็นตัวคล้ายๆน้ำหมักชีวภาพกลิ่นมันจะออกเขียวๆนิดนึงนะคะแต่ว่ากลิ่นตัวนั้นน่ะมันจะต้องกลบก็จะใช้ก็จะใช้ในส่วนของน้ำสตรอเบอรี่กันนะคะ กลบเข้าไปเพื่อไม่ให้ไม่ให้มันเป็นกลิ่นเขียวแบบสมุนไพรเกินไปอะค่ะก็ได้ออกมาเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเป็นน้ำของสตรอเบอรี่สกัดเหมือนขนมนะคะแล้วก็มันจะจะมีกลิ่นเค็มของเกลือออกมาเล็กน้อยไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่ากลิ่นเต่าของเรามันแรงกว่าน่าจะหอมกว่ากลิ่นเต่าของเรานะคะแล้วก็ลดกลิ่นเต่าได้ดีดังนั้นถ้าถามว่าใช้แล้วมันเหมือนเหมือนน้ำหอมไหมก็ไม่เหมือนนะคะไม่ได้มีความหอมขนาดนั้นเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆเพื่อกลบกลิ่นน้ำสมุนไพรเฉยๆไม่ต้องกังวลนะคะเด็กใช้ได้ตั้งแต่ห้าขวบตั้งแต่เริ่มมีกลิ่นเหงื่อออกมาเลยใหญ่ที่กลิ่นตัวแรงๆนะคะไม่หายสักทีโอเคลองไปใช้ดูนะคะคุณท้องก็ใช้ได้ให้นมบุตรใช้ได้แต่ขอให้พ่นสักแค่หนึ่งปั๊มก็พอแล้วก็เกลี่ยไปข้างหลังนิดนึงเวลาให้นมน้องนะคะมันจะข้างหน้าเนี่ยอาจจะต้องเว้นนะคะตัวโซนข้างหน้านะก็ฝากด้วยสเปรย์ของภู่หลานหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทแค่นั้นนะคะถ้าเซตนี้สามร้อยแปดสิบนะคะแล้วก็เซตนี้หกร้อยนะคะครบชุดเลยเนาะสเปรย์ระงับเหงื่อระงับกลิ่นสครับดึงของเสียใต้รักแร้นะคะดึงพวกขี้ไคลพวกไขมันนะคะพวกกลิ่นเต่าออกไม่ให้สะสมหมักหมมนะคะทำให้ผิวเรียบเนียนสบู่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะฟอกตอนอาบน้ำทั้งผิวหน้าแล้วผิวกายได้เลยนะคะผิวพรรณจะดีนะคะฝากด้วยเนาะชุดนี้